สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับพ่อพี่น้องครับ เมื่อนี้นะครับกสิมาสรุปตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลของวัดดงนาเพลินซึ่งเมื่อนี้ก็เป็นถือว่าเป็นมื้อดี อ่าคือ แม่ไล่นะครับเพิ่นมาส่งอยู่นี่ซึ่งเพิ่นกสิมาส่งอยู่เป็นประจำของแต่ละงวดนะครับ อ่างวดที่แล้วก็ถือว่าเลขเข้าอยู่ไปเข้าเลขนาคน้อยเนาะ
ครับ
อ่าไปเข้าเลขนาคน้อย อ่าแต่ว่าในส่วนเลขของ อ่าปู่อินดำจะไปเขาอยู่ทั้งเลขต้นข้อถูกต้องปะ
แม่นครับปู่อินดำไปเขาอยู่ที่ต้นข้อต้นคอลมลุก
ต้นข้อลมลุกสีบุญเรื่อง
แม่นครับ
เนาะแต่ว่าในส่วนดงนะเพื่อนนี่คือเขาเลขนาคน้อย
แม่น
อ่าก็คือสาเหตุนี่แหละก็คือเป็นเฮามาจับตาเบิ่งว่างวดนี้นาคน้อยสิได้ตัวใด
ครับ
อ่าแต่ว่าซึ่งตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลก็ได้มาแล้วเป็นหยังเฮ็ดคลิปมื้อนี้คือเป็นหยังคือบ่ไปถ่ายบรรยากาศสดๆให้เบิ่ง อ่าไปถ่ายบรรยากาศสดๆมาอยู่กับมันใช้เวลาโดนเด้ส่วนที่ได้ตัวเลขนะ
หลายหลายปูหอมมามือนี่
หลายปูเลยแมันบ่
เออ คันสิเฮ็ดหลายคลิปว่าบลากจากใจ
อ่า
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยจะเอา
เอฟซี
เอาสั้นๆให้ได้คุณภาพไปเลย
แม่นแม่นเอาสั้นๆ ครับ
เนาะมาสรุปตัวเลขเลยว่าปูใด
แม่น
ให้ตัวใดแม่ไล่ส่งจากปูได้ตัวใด
ครับ เออจังสั้นดีกว่า
อ่าอ่าอ่านี่มันชัดเจนกว่าเด้คันว่าสั้นนี่โอ้ย
เดี๋ยว เอฟ ซี หักออกพอดีแล้ว
หักออกว่าแม่นหักออกอย่างเดียวแบบนั้นละที่เบิดก่อนเนาะ อ่าอันที่เห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ย เอาง่ายๆว่าก็คือ เลขแม่ไล่ส่งก่อนหมู่เลยเขามาช่วงเช้าแม่ไล่ส่งก่อนหมู่เลยเนาะ
ตอนเช้านี่สิเป็นนาคน้อยได้ลงก่อน
นางน้อยลงก่อนบ่
แม่นครับนาคน้อยลงก่อน
นางน้อยลงก่อนเอาเลขนางน้อยมาก่อนเลยสันวางสัน
นาคน้อยลงก่อน จะนาคน้อยก่อนเนาะ
เนี่ยจัดนางน้อยสักก่อนนางน้อยลงจากปูมื้อนี่
แต่ว่า แต่ว่านาคน้อยมือนี่ ปูมาหลายเด้
ปูมาหลาย
ครับ
มานั่งถ่าเลี้ยงเสือเบือบเข่าแถวอยู่หั่น
มานั่งถ่า
เออ
ผมไปฮอดสิบโมงเนาะนาคน้อยมาสะกิดข้างบอกปูมาถ่าแล้วว่าซั่น
บ่อูโท ปูมาถ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แม่นแต่ว่า
เขาคิวซบลบอยู่หั่น
แม่นแต่ว่า
ให้ว่ากำลังจับบัตรคิวผู้ใดสิลงก่อนลง
จับบัตรคิวกัน แปลกนะไอ้มื้อนี้มาสะกิดข้างบอกว่าปูมาถ่าแล้ว
เออ โอ้ทุกเที่ยมาสะกิดวะ
บ่
บ่สะกิดวะ
ครับ
บัดนี้ส่วนนาคน้อยส่งนี่เนาะ อ่าปูมาลงนาคน้อยเนี่ยมื้อนี้นี่ให้ถือว่าสามปู
สามปู
เนาะ ตัวเลขกับจังที่เห็นนี่ละวันต่อไป อ่ามีปูขาวลงก่อนหมู่เลย
แม่นครับปูขาวมาก่อนเลยปูขาว
ปูขาวมาเขียนเลยบ่
ครับปูปูขาวนี่สิเขียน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 ใส่สมุดล่ะ
อ๋อเขียนใส่สมุดก็คือเขียนให้อ่าสามห้าศูนย์
ครับ ครับ แม่น
เนาะกับเขียนเลขล่างไว้นํเป็นแปดสาม
ครับ กับบ่แม่นว่าลางนี่ก็ว่าเลขสองตัวเลขสามตัวว่าจังซั่น
โอ้เป็นเลขสองตัวซื้อแต่ว่าก็บ่กำหนดว่าเป็นล่างเป็นบน
ครับ
โอ้เปลี่ยนสั้นอืม บัดนี้ ต่อมานี่คือปูลงต่อเนื่องเลยบ่
แม่นครับปูลงต่อเนื่องเลย
ให้ว่าบ่ให้หันใจเลย
ปูขาวไปปูดำมาต่อเลยบัดนี้
ดำเลย โอ้โห หันใจว่าท่านเลยพ่อพี่น้องครับ ปูดำมากก็ยังมาให้เขียนตัวเดียวกันกับปูขาวเด้ สังเกตว่าที่เป็นเลขตัวเดียวกันเห็นว่าเป็นห้าศูนย์สาม
อ้อแม่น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 ครับแต่มันกลับกันสลับที่กันซื่อๆเนาะ
แม่นปะ อ่าสลับที่กัน อ่า บ้านนี้เป็นหยังเลขทั้งใต้นี่คือหลายแต่นี่อธิบายสู่ฟังในบ้าน
โอ้ อันทั้งใต้นี่ เขียนใส่ใบไม้
เขียนใช่ไหมไม่
เขียนเอามือเขียนใส่ใบไม้
โอ้ผู้ไปเก็บ รายละเอียดกะให้ว่าละเอียดให้ว่าละเอียดปานใดมุนก็แป้งก็เก็บมาครับโอ้ยพี่น้องครับ เก็บมาเบิด อ่ะจะเพื่อที่บ่ให้พลาดโอกาสนั้นเขียนจ้าเพิ่นเขียนใส่ใบไม้เห็นอยู่บ่ล่ะ
ครับ
นึกกาเอา
เก้า
กาเอา
ครับเก้า
สังเกตมือเพิ่นเอาโอ้นั่นเขียนใส่ใบไม้จักใบคือได้หลายโตคักแน่นี่
แมน ใบไม้ใหญ่ได้ใบเดียว
โอ้ใบเดียว
ก็ขีดไปขีดมานั่นล่ะ
โอ
ครับ
้ ก็คือเขียนใส่ใบไม้ใหญ่กะ หนึ่งห้าศูนย์
ครับ
อ้าวก็ยังติดศูนย์อยู่ตัวละหั่นน่ะ
สังเกตเด้อศูนย์กับห้านี่มามาหลายเด้เดี๋ยวเบิ่งเด้อ
ศูนย์กับห้า
ครับ
ว่าสิมาวนออกแต่ศูนย์ห้า
จังว่าผมก็ว่าอยู่เนาะ
อยู่นี่มันก็สิคักอยู่เด้นี่เนาะ
เออศูนย์คือสิมาอยู่หมดปีพุ่นบ่ศูนย์ซั่นนี่
อ่า แอนศูนย์กับห้า แล้วก็เขียนใส่ใบไม้เพิ่มเติมมาอีกก็คือแปดศูนย์ห้าแน่
แม่น
ก็ยังคงติดศูนย์ห้าห้าศูนย์อยู่
ก็ยัง ก็ยังศูนย์ห้าห้าศูนย์
เออคันที่มองไปแล้วก็น่าจับตามองทีเดียวสำหรับเลขศูนย์กับเลขห้าเนาะ
ครับ แม่นแม่น
ซึ่งเพิ่นถึงมาจากงวดแล้ว นางน้อย
สี่แล้วดิ
ฮะ
หมดเนาะไอ้นาคน้อยนี่สี่งวดติดต่อกันแล้วเด้
สี่งวดติดต่อกันแล้ว
สี่งวดติดต่อกันแล้วเข้าล่างอย่างเดียวพร้อม
เขาล่างอย่างเดียวไม่มีขึ้นบนนี่น่ามองแล้วบัดนี้เนาะ
บ่มีขึ้นบน เออ เพราะฉะนั้นนี่คือมันเป็น
เริ่มจับทางได้
เริ่มที่จับทางได้
นั่นเห็นว่า
ครับ แล้ว เลขตัวที่เข้าเนี่ย สิเป็นเลขตัดหางของสามตัวพร้อม
ตัดหางของสามตัว
แม่น
คือลักษณะว่าที่ให้บนนั่นแหละแต่ว่ามาเข่าล่าง
แม่น
อืมนั่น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 
สิเป็นเลขตัดหาง
โอ้ขันตัดหางแล้วมันก็สิได้ตัดหลายเติบอยู่ดอกแต่ว่ากับบนนี้บ่ม่อมศูนย์สามกับศูนย์ห้าดอกก็อยู่เท่านี้ล่ะวะแม่นบ่
มีมีสิบห้าเพิ่มมานำนี่ครับเบิ่งเด้อแม่นครับ
มีสิบห้าเพิ่มมานำก็ถือว่าบ่หลายหางนะ คันสิมาตัดกันแท้ๆก็มีห้าศูนย์แม่นบ่
ครับ
ศูนย์สาม แม่นบ่
แม่นแม่น
แล้วก็หนึ่งห้าเท่านั้นนี่สามหางเท่านั้นนี่แต่ว่าคันไปกลับมันคันไปกลับนั่นก็สินั่น
ก็สิหลายตัวแน่
แล้วก็สิหลายตัวแน่ อ่าก็
แต่แต่ว่ามันก็
มีแปดศูนย์ติดมานำตัวละหั่น
มีติดมา
อืม
แต่มันก็สิส่วนมากมันสิบ่ขึ้นบนนี่ล่ะ
อันเฮาสิจับทางถูกนี่
แม่นเฮาสิจับทางถูกมัน
หลังจากสี่งวดที่ผ่านมาเฮาจับทางถูกแล้ว งวดที่ห้าที่มาฮอดนี่เฮาสิจับทางแว่หรือเปล่าก็บ่จักคือกัน
<laughs> จังหวะ
อืมเนาะ บ้านนี้มีล่าสุดมาส่งปูนาคอีก
ครับปูนาค
เข้าแบบบ่ให้หันใจเลยปูนาคลงต่อเลย
ปูนาคลงต่อเลย
บู๊ย
ไอ้ให้ทาง YouTube
อืมวันเพิ่นกดออโต้บ่
ปิด
วันเพิ่นกดออโต้ว่า
พักให้ YouTube หันใจ
ต่อไก่เที่ยเดียวรุดหลด
ปูบ่หันใจเด้แต่ว่าปูบอกว่าพักให้
ว่า
YouTube หันใจว่าซั่น <laughs> ให้ YouTube หันใจ
บ่โอ้โอ้ โอ้โอ้เพิ่นให้โอกาส YouTube อ่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นเพิ่นยังไหว
มันยังไหวแต่
เออ
มื้อนี้เห็นปูนาคมาปูนาคนี่ ว่ามาจากเมืองบาดาลว่าซั่นอยู่ในถ้ำบาดาล
มาแต่เมืองบาดาลอืมก็สิ
เออแต่ก่อนบ่ทันมาจักเทื่อเด้แม่นบ่เคยเห็นบ่
แม่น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 ก็สิมีทรงปูขาวปูดำเท่านั้น
ครับแล้วปูนาคนี่บอกว่า ปูปูเฝ้า ปูฝ้าวดิปูสิ
ฟ้าวขนาด
แมนสิฝ้าวมาเราสิฝ้าวไปก็คือมาถ่าแต่กระโดดแล้วนะ
มาหาจะโดนแล้ว
จับบัตรคิวในรุ่นหมู่ ผู้อื่นเขาไปแล้ว <laughs> ครับ
<laughs> เออ โอ้ยเป็นแต่ได้ตนปูนาแข้ง
เฝ้าทรัพย์อยู่ในไอ้ถ้ำบาดาล
อืม ธรรมดาน
ครับมีแต่สมบัติหลายขนาดอยู่ในถ้ำเพิ่น
มากมายมหาศาล
เพิ่นว่าจังซั่น
เดี๋ยวจะเสียมาแจก เอฟ ซี
แม่น
อืมนั่นวันนี้เราสิแจกบ่แจกเดี๋ยวรู้กันครับก็ยังคงความติดศูนย์อยู่คือเก่าเด้ แต่ว่าห่างศูนย์หนึ่งสามได้บัดนี้
ครับ
อ่ากันที่มาเปรียบเทียบกันแล้วก็คันเฮาสิตัดศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เนี่ยมันออกแล้วก็สิเหลือแต่ศูนย์สามเนาะ
ครับ
จะไปตรงกันกับปูดำคือเก่า
ก็ตรงกับปูดำกับปูขาวอีกคือเก่า
น่ะคือเก่าเออ
ครับ
บานนี้มาปูนาคเนี่ยมาติดสองศูนย์มาอีก
แม่นครับ
อืม
งวดนี้มามามามีสองศูนย์โผล่มาอีก
ครับผม เอาเอาจังซี่ได้ เอฟ ซี นะคันสีมาวิเคราะห์กันแท้ๆเนี่ย เฮาก็สิมาถือว่า เลขมาจับคู่แล้วก็สิมองเห็นได้ว่าเลขบ่หลายคู่เด้
ครับ
ไม่เกินห้าคู่เท่านี้
แม่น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 
แม่นบ่ เอามาจับแล้วบ่เกินห้าคู่ นะนะมาจับมาจับไปหน้ามาหลังแล้วเลขที่มันตรงกันตัดตัดออก
ตัดออก
ที่มันตรงกันน่ะ
ครับ
ก็สิมารวมๆแล้วก็ บ่หลายตัวดอกเพราะว่ามันอยู่ในศูนย์ในสามนี่แหมอยู่ในศูนย์ในสามในห้า
ครับกับหาแม่นครับ
เท่านั้นเอง อ่า ก็แล้วแต่ผู้ใดสิใช้พินิจพิจารณาดอกว่า อันนี้คือเฮาสรุปสู่ฟังว่ามันเป็นจังไดเนาะ
ครับ
อ่าบัดนี้ในส่วนของนาคน้อยก็ผ่านไป
ผ่านไปครับ
อ่าบัดนี้เฮาก็สิมาเว้าเรื่อง แม่ไล่
มานี่แม่ไล่ก็ต่อจากนาคน้อยครับ
แม่ไล่ต่อจากนาคน้อย
ครับต่อจากนาคน้อย
โดยการ ลง ปูอ่าลงหญ้าสมอน
ลงยาสมอน
โอ้ลงหญ้าสมอนเอาเอาออกไปบัดนี้ อ่าเอา
คือล่มอย่างน้อ
ย้ายไล่ขึ้นเวทีบัดนี้เอาแม่ไล่ขึ้นเวที อ่ะ อันนี้ก็
อ่า
ก็จะเห็นได้ว่า เลขแม่ไล่เนี่ยก็ยังติดศูนย์อยู่ตัวหนึ่งอยู่ แต่ว่าก็ห่างจากนาคน้อยโดยสิ้นเชิงคือกัน
ครับ
เนาะ
แม่น สังเกตอ่ามื้อนี้ยาสมอนมาแปลกเขียนเลขไทย
โอ้ยาสมอนเขียนเลขไทยเขียนเองแม่นบ่นี่
เขียนเอง
ทุกเที่ยสิเขียนอาราบิกอย่างเดียว
แม่นครับ
อืม ยาสมอนมาเลขไทยงอนนี่
สาเหตุที่เขียนเลขไทย
สาเหตุ เพราะว่า
ซับขาหลอกกองสลาก
โอ้โทษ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 
ว่าซั่นว่า
เออ
แกว่าจังซั่นเด้
สับขาหลอกกองสลาก
ยาสมอนแม่น บอกว่ากองสลากตอนนี้ชุดใหม่มาคุยนำยาก
โอ้คุยน้ำยากคุยกันบ่รู้เรื่อง
ครับ คุยกันบ่รู้เรื่อง
ให้ว่าเปลี่ยนผีชุดใหม่เข้ามาบริหาร
แม่นคือยังบ่ทันได้ลึงเขา
อ่าอ่าแต่ต้องขออนุญาตว่าพุ่มนะพุ่มกองสลากเนาะ
ครับแม่นแม่น
พุ่มกับผีกันเดียวกัน
ครับ
นะอ่าคือพุ่มกองสลากเปลี่ยนชุดใหม่มาบริหาร
วางซั่น
เออยากก็เลยคุยน้ำยาก
ครับ
โอ้จะเป็นไรแนวคอยเริ่มปวดหัวแล้วล่ะเดี๋ยวนี้ก็ได้ เออ
ไว้
อืม บัดนี้เลขที่ได้มานี่ตัวนี้มันคืออีหยังเนี่ย
ตัวยันนี่
ยันบ่ เอาว่าแม่นเลขเลขเก้าหรือเลขหก
ว่าเลขเก้าว่าสั่น เลขเก้า
เลขเก้าเนาะคันจะหลายยักษ์สิเป็นเลขเก้า
ครับหลายยักษ์เป็นเลขเก้า
เอ่อที่หันไปทางไหนก็ยาเถอะ
เก้าเจ็ดสอง
เก้าเจ็ดสอง
ล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้เก้าเจ็ดสองมาล้านเปอร์เซ็นต์เลยวันเถอะ
ครับ มานี่ทิ้งท้ายว่า ถ้าบ่ออกงวดนี้ยาสิพักเศร้าไห้สะก่อน
คันมองว่านี่
แมน
โอ้แปลว่ามั่นใจ
ครับ
มั่นใจครับ
ครับส่งสิมั่นใจอยู่
อื
ครับส่งสิมั่นใจล่ะ
ม แล้วแปดเจ็ดกับศูนย์เก้านี่มากไหนบัด
แปดเจ็ดลาง
โอ้แปดเจ็ดให้ล่างเลยเน้นล่างมากบ่
ครับให้ลาง แมนบอกว่าแปดเจ็ดนี่เป็นเป็นลาง
ล่างอย่างเดียว
สองตัวนี่แปดเจ็ดกับศูนย์เก้านี่มาทั้งลางครับสองตัวทั้งลาง
โอ้ล่างเลย เอา อย่างนั้นก็ถือว่าเลขบ่หลายตัวตัวสันเนาะ
ครับ
อืม
อ่ะยาสมอนเนาะ
อ่ะเอาผ่านไปครับยาสมอนครับบาทนี้
ครับ หลังจากยาสมอนบานี้มาปูนิ่นการเนี่ยบานนี่
ปูนิ่นกัน
จักมาจากทางไหนผมกับหัวก็เคยได้
ปูนิ่นกันมาอีกแล้วบาทนี้
แมนอันเอานี่
อ่าปูนิ่นกันมาครับ
อันนี้อันนี้ผมเขียนเองเนาะนี่เนาะ
ครับ ปูนิ่นกันมา มาให้เก้าเจ็ดแปด
ครับ
คือคือมีการส่งต่อเนื่องเลยบอกคือกันบอกแบบว่าหยุดพักคือกัน
แมนอันนี้ต่อเนื่องครับ ต่อเนื่อง
ปูนิ่นกันมาให้เก้าเจ็ดแปด
ครับผู้นิ่นการนี่ว่ามาจากว่างบาดาลใหญ่จากกาญจนบุรีว่าซ่านว่าเนาะ
อืมปูนิ่นกัน
ครับ
เอาก็แคปหน้าจอไว้นะครับแอดพยายามเฮ็ดซ่าเว้าไปนำให้ เอฟ ซี ได้ อ่า รู้ให้เอฟซี
ครับ
ได้เข้าใจนะอธิบายสู่ฟัง ว่ามาจากเมืองกาญจนบุรี
แมนครับ
เนาะ
แต่สังเกตตัวเลขเด้ เบื้องตัวนี้เก้าเจ็ดสองมันบ่ยาสม้อน
โอ อ่า
ปูนิ่นการเก้าเจ็ดแปด
เอ้า
มันมีเก้าเจ็ดคือกันนี่น่ะ
บ่เอา นี่เด้มาผสมกันนี่เด้
นั่น
อ่าอ่าอ่า
นั่น เป็นยังสั่นดิ
โอ้เอาเอาก็บ่เป็นหยัง
ครับ
เนาะเอาเปรียบเทียบใส่กันคือสองสเต็ป เนาะ เอานี่ครับเห็นบ่ครับอ๋อเห็นแล้วล่ะนี่เนาะเห็นในเบื้องเลยปูเน้นการให้เก้าเจ็ดแปด
ครับ
อ่ายาสมอนให้เก้าเจ็ดสอง
ครับ
แต่ว่าสิสังเกตเห็นได้ว่ามีเลขเจ็ดแปดอยู่ข้างใต้คือกัน
อ๋อแมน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 ครับแมนแมน
อ่าแม่นบ่ อ่าอาจสิตัดอ่าเจ็ดสองออกเอาเจ็ดเก้าเข้าไปแทนก็เลยสิเป็นหก
ครับ
แปดเจ็ดนี่อย่างนี้เนาะ
เก้าเก้าเก้า
โอ้เก้าบ่โอ้เก้าเออเริ่มเข้าหก
ครับเก้า
กับเก้า อืม อ่ะบัดนี้ ที่ล่อค่อยมา ตลอดเวลาคือปูฤาษีอินดำงวดที่แล้วเขาแต่ว่าเขาอยู่ต้นข้อ
ต้นคอลมลุก
โดยการไปส่งอยู่ต้นข้อเขาส่งอยู่ดงน้ำเพื่อนว่าเขา
ครับอยู่ตรงนั้นเพื่อนบอก
งวดนี้ได้ตัวไหน บ้านนี้
อ่ะอันนี้ยาสมอน
อ่ะเอาออกเลยครับเอาออกเลยครับ
กับผู้นิการออกไปเนาะ
เออเออเอาเอาเอา มันสิบสองนาทีแล้วนะ เอฟ ซี เพิ่นสิเบิดแบตก่อน
เอา ครับ
เอา เอาอันนี้ก็เห็นชัดๆครับพ่อพี่น้องครับ สิเห็นได้ว่าเพิ่นให้เลขวิ่งมาพร้อมเลขวิ่งล่างวิ่งบนมาพร้อมเด้ เนาะ ส่วนวิ่งบนเนี่ยแม่นว่าให้เก้า
แมนครับเก้าเด่นเก้าเด่นเด้ตัวเด่นตัวร่อง
ก็ เก้าเด่นคือวงกลมเจ็ดสัน
ตัวตัวร่องคือเจ็ด
โอ้ตัวร่องวงกลมไว้
ครับตัวร่องวงกลมไว้
เอ้คอยสับสนแห้งแล้วเด้อบัน
สังเกตเด้อวิ่งไอ้บนกับล่างเลขตัวเดียวกันเด้
โอ้
บนเด่นเก้าร่องเจ็ดแต่ว่าล่างเด่นเจ็ดร่องเก้า
โอ้ แมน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 นี่ดี
ครับ
วิ่งบนเนาะ
ครับ
เก้า กับเจ็ด เน้นไปที่เก้าแต่ลางเนาะ
ครับ เจ็ดกับเก้า
โอ้ แต่ว่าความแตกต่างของรางนี่ก็คือวงกลมทั้งสองตัวเลย เนาะ
งวดนี้ปูมั่นใจว่าเก้ากับเจ็ดนี่มา
นี่ มาแท้อาจจะจับคู่กันมาเป็นไปได้
มาน้ำกันพร้อมแกบอก
อืม เอา
แล้วก็สีมาเก้านี่ สีมาบนมาล่าง
อืม
นี่ที่ที่ที่ปูยืนยันมา
นะกลับมาส่วนเลขล่างก็ให้มาหกสาม
ครับ
เนาะ
ครับตัวร่องนี่แหกหกสามนี่
ตัวร่องหกสามตัวเด่นคือหนึ่งห้า
แมนครับตัวเล่นคือหนึ่งหา
ตัวร่องมีแปดห้าครับหกสามแม่นบ่
แมนแมน
อ่าในส่วนเลขบนก็ให้มาหางเดียวเลย สามเก้าเจ็ดเลย
ตัวเดียวเน้นๆครับ
โอ้ เอา
คือคำสิตัดคู่นี่คือตัดเลขสามออกไปแค่นั้น
โอ้ตัดเลขสามออกไปเลย
แมน
อืมนั่น
ตัวที่ปูมั่นใจ
ครับผม อ่ะก็เฮาเว้าสรุปเอาของสี่รถเนาะเพราะว่ามันใส่เวลาโดนพอสมควร อ่ะ ก็คือที่เข้าใจนะครับ เอฟ ซี ครับก็ให้ใส่วิจารณญาณในการรับชม ให้วิเคราะห์ดีๆก่อนสิลงทุนเด้อครับให้ถือว่าตัวเลขของปู่อินดำปู่ฤาษีอินดำเนี่ยแล้วก็กับแม่ไรกับนาคน้อยเนี่ยก็ถือว่า ตัวเลข มีความเปลี่ยนเปลี่ยนกันไปอยู่ เนาะแต่ว่าก็แล้วแต่ผู้ใดมักตัวใดก็ค่อย เอาไป
เลือกจับพิจารณาเบิ่ง
อ่า
ครับ
อันนี้ก็จักสิออกผู้ใดผมก็บ่รู้คือกัน อ่า ชอบก็จัดขัดกับพานครับทั้งช่องก็นำเสนอเป็นแนวทางเฮ็ดคลิปนี้มาเพื่อ ให้มันกระชับขึ้น
ครับ
ให้ฟัง เบิ่งในคลิปนี้ให้ฮู้เบิดทุกคนโลดสิเนาะอ่ะคลิปนี้ก็สิครบจบการนำเสนอไว้ส่ำนี้นะครับขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชม
ครับ
บ่ว่าสิเป็นทั้ง
คนมีโชค
คนมีโชคที่เอารายละเอียดทั้งหมดมาฝากตอนพ่อพี่น้องเนาะ แล้วก็ หวังว่าคือที่เป็นแนวทางให้ เอฟ ซี ได้บ่น้อยก็หลายสำหรับคลิปนี้
ครับ
ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับโชคดีไม่ใช่สุขุสุขคนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ